ทางตำบลสันปะเปานะครับ ก็คือเป็นตำบลที่ มีสมาชิกนะครับวิสาหกิจชุมชนนะครับ ก็คือว่า ได้ทำการเกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์นะครับ ซึ่งสมาชิกส่วนใหญ่นะครับก็คือทำเกษตรอินทรีย์นะครับ ก็เลย มีโครงการนี้มาจากทาง OKMD นะครับ ซึ่งจะสำรวจนะครับพื้นที่เกษตรที่สามารถเป็นต้นแบบนะครับในการที่จะ ใช้เทคโนโลยีนะครับที่เหมาะสมก็คือระบบการจัดการแปลงผักนะครับ ด้วยระบบให้น้ำอัตโนมัติครับผม แล้วก็ตอนนี้นะครับส่วนมากแล้ว สมาชิกหรือว่าประชาชนส่วนมากนะครับ ก็คือจะเป็นสูงวัยคือเป็นสวพิเศษเยอะนะครับ แล้วก็เลยอยากจะให้สวพิเศษนะครับ ได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะครับ แล้วก็คือสามารถที่จะนำเทคโนโลยีนี้มาใช้นะครับ โดยที่ ช่วยในเรื่องของเวลานะครับ ช่วยในเรื่องของเวลาแล้วก็ ช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำนะครับ ซึ่งผลที่ออกมานะครับก็คือว่าเราทดสอบโดยการที่ใช้ระบบ ให้น้ำอัตโนมัติกับระบบที่รดน้ำปกตินะครับ ก็คือผลออกมาแล้วก็คือว่าผลของการให้น้ำอัตโนมัตินะครับ จะ ดีกว่านะครับต้น สูงใหญ่กว่า แล้วก็น้ำหนักดีกว่าครับผม ซึ่งอันนี้จะมีผลที่อาจารย์ได้เก็บรวบรวมไว้ครับผม สมาชิกของกลุ่มคือ 15 ท่านครับที่เรามีการจัดการอบรมครับผม แล้วก็คือทางกศนก็คือต่อยอด ด้วยการที่ให้สมาชิกครับมาอบรมต่อ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีการนำตัวนี้ไปใช้กับสมาชิกท่านอื่นครับ ซึ่งในส่วนของบ้านพิรวันก็คือ เป็นประธานวิสาหกิจครับ คือเป็นต้นแบบก่อนตอนนี้ครับผม
หลักการของเครื่องตัวนี้นะครับก็คือเราพยายามจะใช้เทคโนโลยี Internet of Things หรือว่า IoT เข้ามาเสริมนะครับในการทำงานก็คือว่า เราปัจจุบันนะครับมีเทคโนโลยีของโทรศัพท์มือถือแอปพลิเคชันต่างๆค่อนข้างมากมายนะครับเราสามารถเชื่อมต่อแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือนะครับเข้ากับระบบการควบคุมนะครับการควบคุมมี 2 แบบก็คือการตรวจวัดสภาพแวดล้อมก่อนไม่ว่าจะเป็นความชื้นในดิน ความชื้นในอากาศนะครับหรือค่าความเป็นกรดด่างของน้ำอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพื่อวัดสภาพออกมาแล้วนะครับประมวลผลในระบบแอปพลิเคชัน แล้วก็ระบบที่ 2 ก็คือการควบคุม การตัดสินใจการให้น้ำต่างๆ ซึ่งเกษตรกรไม่จำเป็นต้องอยู่ในหน้าฟาร์มนะครับจะอยู่ที่ไหนก็ได้ในโลกนี้ที่มีอินเทอร์เน็ตนะครับนอกจากนี้เรายังสามารถลดค่าใช้จ่ายในการทำงานได้ในกรณีที่ไม่มีอินเทอร์เน็ต เราสามารถใช้ระบบ automation ก็คือระบบตั้งเวลาในการให้น้ำซึ่งเกษตรกรจำเป็นต้องทราบก่อนนะว่าพืชผักที่ต้องการปลูกเนี่ยมีความต้องการน้ำ ในหนึ่งวันเนี่ยช่วงเวลาใดบ้างเราก็สามารถเอาค่าความต้องการตัวนี้มาโปรแกรมให้กับระบบควบคุมอัตโนมัติได้ครับผม การลงทุนนะครับเราพยายามทำให้สอดคล้องกับความต้องการของชาวบ้านหรือว่าเกษตรกรเองนะครับก็คือระบบที่ 2 ที่พูดมาก่อนหน้านี้ก็คือระบบควบคุมอัตโนมัติเนี่ยจะใช้ต้นทุนต่ำอยู่ที่หลักร้อยนะครับส่วนระบบ Internet of Things หรือว่า IoT เนี่ยก็จะใช้ มีหลายราคาหลายเกรดนะครับตั้งแต่หลักพันจนถึงหลักหมื่นบาทอย่างนี้เป็นต้นนะครับผม